รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. صدق الله العظيم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับดิฉันศรีนัทมหมัดและรายการ RAMADAN MUBARAK กันอีกเช่นเคยค่ะ รายการนี้จัดทำขึ้นโดยมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ออกอากาศทุกวันนะคะ เวลา สามนาฬิกาจนถึง สามนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่องททบห้า เอช ดี ค่ะ ในช่วงแรกของเรานะคะ รอมฎอน Value อาจารย์สุรินทร์หวังเจริญจะมาพูดคุยกับพวกเราเกี่ยวกับความประเสริฐและความสำคัญของเดือนรอมฎอนนี้ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นช่วง รอมฎอน Variety ปิดท้ายกันด้วยช่วงของรอมฎอน Talk ค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์ชัยพงษ์สายฟ้าที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับประเด็นการศึกษา พลาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายครับ วันนี้เราได้มาพบกันนะครับในช่วงของปลายเดือนรอมฎอนแล้วนะครับการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้นถือเป็นเดือนที่ มีความประเสริฐ สุดของบรรดามนุษยชาตินะครับ การถือศีลอดนั้นเนี่ย เราแบ่งออกเป็นสองอันคือในเรื่องของ การอดถือศีลอดทางด้าน physical นะครับก็คือการอดอาหารทางด้านเกี่ยวกับทางด้านร่างกาย แล้วก็การอดอาหารทางด้านจิตวิญญาณหรือที่เรียกว่า the spirit นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการถือศีลอดเนี่ยเราเอง จำเป็นที่จะต้องควบคู่กันไปทั้งทางด้านร่างกายและจิตวิญญาณนะครับ ในส่วนของเดือนรอมฎอนนะครับที่เราได้พยายามที่จะตักตวงเอาความดีนะครับที่จะไปสู่วันอาคิเราะห์นั้นเนี่ยขณะนี้เราลองมาทบทวนดูกันว่าเราเองเนี่ยได้ทำอะไรกันไปบ้างนะครับอย่างเช่นผมเชื่อว่าท่านทั้งหลายได้ทำกันมาอย่างแน่นอนในเรื่องของเราได้มีโอกาส ตื่นขึ้นมากินข้าวซะฮอรร่วมกันกับครอบครัวนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆเพราะว่าโดยเฉพาะลูกๆหลานๆนะฮะหรือแม้กระทั่งพวกเราเองเนี่ยเราจะต้องเอาชนะความง่วงนะครับที่เราจะจะต้องเอาชนะขึ้นมาแล้วมาขึ้น ตื่นขึ้นมามากินข้าวซะฮอรแล้วก็ในเรื่องของการอ่านกุรอานนะครับเราเองจะต้อง ละหมาดแล้วก็จะต้องไปร่วมละหมาดตะเราะเวียห์กันนะครับแล้วก็มีการบริจาคทานกันในช่วงของเดือน รอมฎอนนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการบริจาคทานหรือว่าการทำอาหารละศีลอดนะครับ เราเองเนี่ย เราก็มีการเรียกว่าแบ่งสรรปันส่วนกันบ้างหรือว่าแลกอาหารกันในสมัยเดิมๆเนี่ยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขามักจะทำอาหารกันแล้วก็มาแลกกันเราเพียงทำแค่รายการเดียวแต่ว่าเราสามารถที่จะมีเมนูอาหารที่กลับมาอย่างบ้านเราเนี่ย ได้หลายรายการด้วยกันเพราะเรามีความเอื้อเฟื้อเรามีการ และ เราทำทานไปร่วมกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญในส่วนของ การถือศีลอดนั้นเนี่ยเรามาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับของการถือศีลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามีเวลาว่างแทนที่ว่าเราจะไปเล่นมือถือหรือว่าไปทำกิจกรรมอื่นที่ไม่ได้เกิดประโยชน์เราแนะนำให้ทำการซิกรุลลอฮ์นะครับทำการอ่านกุรอานนะครับขอดุอานะครับเพื่อที่จะเป็นเสบียงของเราไปสู่วันอาคิเราะห์นะครับเพราะว่าเสบียงของเราเองเนี่ยที่เราไปไหนมาไหนเราก็เตรียม กระเป๋าสองกระเป๋าแต่การที่เราจะไปสู่วันอาคิเราะห์นั้นเนี่ยเราได้เตรียมเสบียงไปสู่วันอาคิเราะห์ตรงนั้นเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับ รอมฎอนหนึ่งเดือนเมื่อจากไปทำให้เราเปลี่ยนแปลงอะไรเราไปได้แค่ไหนเราเองจะต้องนำเอาสิ่งที่ เอ่อเราได้ practice หรือว่าได้ฝึกฝนในช่วงของเดือนรอมฎอนเนี่ยนำไปใช้ในเดือนต่อๆไปด้วยนะครับถือว่าเราจะประสบความสำเร็จอย่าให้รอมฎอนจากไปโดยที่ไม่ได้ทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราเองก็พยายามที่จะทำให้เดือนรอมฎอนนั้นดีที่สุดและหวังว่าเราเองก็คงจะได้มีโอกาสพบกับเดือนรอมฎอนในปีต่อๆไปกันทุกท่านนะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ร่วมบริจาค หนึ่ง บาทของคุณ สามารถช่วยเดินหน้าการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ ช่วยทำให้คนได้เข้าใจอิสลามได้มากขึ้น ผลบุญจะมากมายขนาดไหน เพียงแค่คุณบริจาควันละ หนึ่ง บาท สามสิบ วัน สามสิบ บาท สามร้อยหกสิบห้า วัน สามร้อยหกสิบห้า บาท คุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสื่อ เพื่อการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ ร่วมบริจาคกับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย เพื่อทีวีศูนย์กลางอิสลาม ผ่านธนาคารทหารไทย เลขบัญชี หนึ่ง สอง แปด สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด สอง ห้า
ยินดีด้วยทุกคนที่คุณทำจนรอดพ้นวิกฤตนี้มาได้เพราะเราคือ นี่คอมมานโดใช่คอมมานโดที่มีกรดอะมิโน มีไลซีนทอรีนวิตามิน บี หก บี สิบสอง ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขอแค่เราลงมือทำจะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกันทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ คอมมานโด
เครื่องดื่มคอมมานโด Hariku yang terasa sunyi, Oh Ramadan berkahmu ku tunggu, angkat musibahku. هل الهلال ليعلن أننا في شهر رمضان الكريم، فأبشروا هيا فهل من مذكر أيا عباد الله. رمضان.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะได้สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับพี่น้องมุสลิมในช่วงวิกฤตที่เกิดขึ้นกับบ้านเมืองของเราแล้วก็โลกใบนี้นะครับนั่นก็คือภาวะของโรคโควิด สิบเก้า มุสลิมเป็นชนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีข้อปฏิบัติที่ผูกพันเกี่ยวกับเรื่องของชะรีอะห์หรือว่าบทบัญญัติของอิสลามวันนี้จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งครับที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับพี่น้องมุสลิมได้รับทราบกันนะครับว่าในภาวะวิกฤตของบ้านเมืองที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่แพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้การปฏิบัติศาสนกิจของมุสลิมที่มีแบบฉบับของท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับภาวะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมีข้อยกเว้นหรือสิ่งที่จะทำให้เกิดขึ้นที่มันแตกต่างจากช่วงเวลาปกติได้หรือไม่วิทยากรที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจกับเราในวันนี้ท่านเป็นรองประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นรองประธานคณะผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีขอแนะนำท่านผู้ชมได้พบกับท่านอาจารย์ประสานหรือว่าอาจารย์สเรศศรีเจริญครับเชิญอาจารย์ได้ทักทายท่านผู้ชมทางบ้านครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับวันนี้ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับอาจารย์อาจารย์ครับคนในสังคมปัจจุบันนี้รวมไปถึงสังคมโลกเลยนะได้พูดถึงคำคำหนึ่งเป็นภาษาฝรั่งขออนุญาตใช้คำนี้ก็คือว่า
ครับ ครับ อืม ครับ
new normal
ครับ
หรือว่าวิถีชีวิตใหม่
อืม
ที่มันเกิดภาวะโควิดสิ่งนี้เนี่ยมุสลิมก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับวิถีใหม่นี้แต่ที่จะจะโฟกัสหรือว่าจะเจาะไปที่เรื่องของภาคศาสนาหรือว่าในเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจหรือที่เรียกว่าอิบาดะห์เนี่ย
ครับ ครับ
มันมีข้อผ่อนปรนในหลักการอิสลามเกี่ยวกับการปฏิบัติศาสนกิจของมุสลิมไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ ต่อประเด็นนี้เนี่ยนะครับถ้าเรามองภาพรวมนะ ในศาสนาอิสลามเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสว่าในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่า ยูรีดุลลอฮุบิกุมุลยุสรวะลายูรีดุบิกุมุลอุสร คือพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลานั้นทรงมีพระประสงค์ต้องการที่จะให้เกิดความง่ายดายเกิดความสะดวกสบายพระองค์ไม่ต้องการที่จะให้เกิดความคับขันหรือความลำบากแก่ศาสนิกชน
ครับ
ดังนั้น ถ้าเรามองภาพรวมตรงนี้ ศาสนาอิสลามได้วางหลักเอาไว้แล้วว่าการปฏิบัติศาสนกิจใดๆก็ตามนะครับจะต้องไม่ เกินความสามารถของแต่ละบุคคล
อ๋อ ครับ
ไม่เกินความสามารถ
อืม
ดังนั้น ศาสนาอิสลามจึงมี บทบัญญัติมีข้อกำหนดเกี่ยวกับเรื่องการผ่อนปรน บางเรื่องบางราว
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจนะครับผมยกตัวอย่างนิดเดียวนะครับในเรื่องของการนมัสการละหมาด
ครับ
นะครับเรารู้ว่าการนมัสการละหมาดเนี่ย จำเป็นของผู้ที่บรรลุศาสนภาวะทุกคนไม่ว่าชายหรือหญิงต้องปฏิบัติ
ครับ
แต่ที่ในกรณีที่ถ้าหากว่า มุสลิมผู้นั้นนะครับ เกิดไม่สามารถที่จะยืนละหมาดได้ ใช่ไหมฮะไม่สามารถจะยืนละหมาดได้ศาสนาก็อนุญาตให้เขานั่งละหมาดได้
อืม ครับ
ใช่ไหมนี่คือการผ่อนปรนนะครับหรือว่านั่งไม่สะดวกสามารถที่จะนอนก็ได้ นะครับเพราะว่าการปฏิบัติศาสนกิจเกี่ยวกับเรื่องของการละหมาดเนี่ยมันมีความจำเป็น
ครับ
ดังนั้นเมื่อจำเป็นก็ขึ้นอยู่กับว่าความจำเป็นตรงนี้แก่บุคคลใด นะครับถ้าเราพูดถึงภาพรวมว่าศาสนิกชนทุกคนที่เป็นมุสลิมหรือมุสลิมะนะครับหรือชายไม่ว่าชายหรือหญิงถ้าถูกเกณฑ์ บรรลุศาสนาภาวะและเขาต้องปฏิบัติทุกคน
ครับ
แต่สภาพของแต่ละบุคคลเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมคนนี้มีอายุ ชราหน่อยนะครับเขายืนไม่ได้ หรือเวลาเขาเวลาลง ก้มกราบสุญูดไม่ได้เนี่ยเขาจะทำอย่างไร
อืม
นะถ้าหากว่า ศาสนาอิสลามไม่ได้ผ่อนปรน นะไม่ได้ผ่อนปรนเขาก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้
ครับ
โดยสภาพของข้อเท็จจริงของร่างกายเรา
อืม อาจารย์
ใช่ไหม หรือแม้แต่ คนซึ่งที่ ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน
อา ครับ อันนี้ชัดเจนมากเลยนะ
เวลาเวลาเดินทาง ไป ต่างจังหวัดเดินทางไปปฏิบัติงานต่างๆนี่นะครับ ศาสนาก็ผ่อนปรนว่าเขาถือว่าอัสซะฟัรมะชักกะ คือการเดินทางทุกๆการเดินทางเนี่ยมันคือความลำบาก
ครับ
ดังนั้นเมื่อความลำบากมันเกิดขึ้น กับ ศาสนิกชนคนหนึ่งคนใดก็ตามศาสนาก็มีช่องทางในการที่จะไม่ให้เขาลำบาก
อืม
นะอย่างเช่นเวลาจะเดินทางไปเครื่องบินก็ดีไปรถก็ดีเดินทางไกลเนี่ยนะครับ คนที่จำเป็นจะต้องถือศีลอดโดยปกติเนี่ย เขาไม่ต้องถือศีลอดในช่วงเวลาของการเดินทางได้
ครับ
เพราะมันเป็นการลำบาก
อืม
ใช่ไหมอย่างที่ผมได้ เรียนกับคุณคอลิดว่า ยูรีดุลลอฮุบิกุมุลยุสวะลายูรีดุบิกุมุลอุส อัลลอฮฺตะอาลาทรงมีพระประสงค์ให้เกิดความสะดวก ไม่ให้เกิดความลำบาก แม้กระทั่งการลำบากในเรื่องการที่จะปฏิบัติศาสนกิจต่อพระองค์ก็ตามใช่ไหม
อัลลอฮ์ทรงเมตตาต่อบ่าวเหลือเกิน
เมตตาต่อบ่าว
ครับ
อันนี้ดังนั้น เอ่อ เมื่อเกิดภาวะตรงนี้ขึ้นมา ภาวะวิกฤต ไนที หรือโคโรนาใน สองพันสิบเก้า เนี่ยมันก็มีผลกระทบกับเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจ ของศาสนิกชนด้วย
ครับ
ไม่ทุกไม่ใช่ศาสนาเรานะ
อา
ทุกๆศาสนา
ครับ
ผมว่าตรงเนี้ยมันคือความเป็นสากล เพราะว่าอิสลามนั้นเนี่ย ไม่ได้อยู่เฉพาะอาหรับ อิสลามไม่ได้อยู่เฉพาะสมัยหนึ่งสมัยใด
ครับ
อัลอิสลามุซอลิฮุลลิกุลลิซามานินวะมะกาน ศาสนาอิสลามนั้นเหมาะกับทุกยุคทุกสมัย ดังนั้นถ้าหากว่าศาสนาอิสลามไม่มีการยืดหยุ่น นะครับมันก็จะใช้ได้ ไม่กับทุกคน
ครับ
นะไม่กับทุกคนอันเนี้ยจึงจึงเอ่อเป็นคำถามแรกก็คือว่าการผ่อนปรนในการปฏิบัติศาสนกิจทุกประเภทนะศาสนาก็ได้กำหนดในเรื่องการผ่อนปรนเอาไว้นะแต่ก็จะต้องศึกษาว่าผ่อนปรนแค่ไหนอย่างไรนะบางคนก็ใช้ความผ่อนปรนอยู่ตลอดใช่ไหมอย่างคือใช้คำว่าลอรูเราะห์
อืม ครับ
คือความจำเป็นเนี่ยยิ่งยวดเนี่ยบางทีการใช้กันเกลอ นะเหมือนที่เรา บอกว่าตะวักกัน ตะวักกันอะไรก็อยู่ที่อัลลอฮ์หมดนะครับอัลลอฮ์ให้เป็นได้แล้วก็ให้หายได้
อืม
นะครับคือการตะวักกันคือการมอบหมายเนี่ยมันต้องมีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบของมันแต่นั้นจะต้องศึกษาในเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ร่วมบริจาค หนึ่ง บาทของคุณ สามารถช่วยเดินหน้าการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ ช่วยทำให้คนได้เข้าใจอิสลามได้มากขึ้น ผลบุญจะมากมายขนาดไหน เพียงแค่คุณบริจาควันละ หนึ่ง บาท สามสิบ วัน สามสิบ บาท สามร้อยหกสิบห้า วัน สามร้อยหกสิบห้า บาท คุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสื่อ เพื่อการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ ร่วมบริจาคกับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย เพื่อทีวีศูนย์กลางอิสลาม ผ่านธนาคารทหารไทย เลขบัญชี หนึ่ง สอง แปด สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด สอง ห้า
ยินดีด้วยทุกคนที่คุณทำจนรอดพ้นวิกฤตนี้มาได้เพราะเราคือ นี่คอมมานโดใช่คอมมานโดที่มีกรดอะมิโน มีไลซีนทอรีนวิตามิน บี หก บี สิบสอง ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขอแค่เราลงมือทำจะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกันทุ่มให้สุดไม หยุดทำ คอมมานโด
เครื่องดื่มคอมมานโด
ในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้ ไอแบงก์ขอมอบสิ่งดีๆด้วยเงินฝากประจำ รอมฎอน หนึ่งสี่สี่สอง เปิดบัญชีได้แล้ววันนี้ถึง สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ดุจเนรมิต วิจิตรสถาปัตยกรรม ล้ำบริการ โรงแรมอัลมีรอส รามคำแหงซอยห้า ศูนย์สอง หนึ่งสามหก แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์
อยากเพิ่มอะไรที่หวานหวานหน่อยอะ
งั้นต้องมะลิแบบฝาเกลียว
ครั้งแรกกับมะลิฝาเกลียว สถานการณ์ไหนก็ไม่หกเลอะ อร่อยง่ายทุกครั้งที่เท ผลิตภัณฑ์นมข้นหวานตรามะลิ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรอมฎอนทอล์กอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ดิฉันจีนัทมหมัดนะคะ มีประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ มานำเสนอท่านผู้ชม กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราค่ะ คุณชัยพงษ์สายฟ้า รองโฆษกกระทรวงศึกษาธิการค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อัสสลามุอะลัยกุมครับน้องจีนัทครับ
อ๋ออยากจะสอบถามอาจารย์ว่าตอนเนี้ยตำแหน่งหน้าที่ที่อาจารย์ดำรงอ่าดำรงอยู่แล้วก็อ่ามีการทำอ่าอะไรบ้างคะ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ขณะนี้ก็ได้รับมอบหมายนะครับสองส่วนด้วยกันก็คือส่วนแรกก็คือการเป็นที่ปรึกษานะครับของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านดอกเตอร์คุณหญิงกัลยาโสภณพนิช แล้วก็อีกภารกิจหนึ่งก็คือในส่วนของรองโฆษกนะครับกระทรวงศึกษาธิการฝ่ายการเมืองครับก็หลักๆก็จะดูในเรื่องของการช่วยนะครับขับเคลื่อนนโยบายในเรื่องของการศึกษานะครับในมิติต่างๆอย่างในส่วนของตำแหน่งที่ปรึกษาเนี่ย ทาง ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านดอกเตอร์คุณหญิงกัลยานั้นเมื่อท่านมีนโยบายหรือมีสิ่งที่อยากที่จะขับเคลื่อนในประเด็นต่างๆกับ การศึกษาไทยเนี่ยทางคณะที่ปรึกษาก็จะมีหน้าที่ในการเข้าไปช่วยสนับสนุนเข้าไปกำกับแล้วก็ติดตามให้การดำเนินในเรื่องของนโยบายต่างๆเนี่ยมันขับเคลื่อนไปได้อย่างยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของ นโยบายในเรื่องของ coding นะครับที่จะฝึกจะสอนให้นักเรียนไทยนะครับได้มีโอกาสได้ เรียนในเรื่องของ coding การฝึกให้เด็กมีเหตุมีผลมีตรรกะคิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเราก็เข้าไปช่วยส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนหรืออย่างเช่นในเรื่องของนโยบายการอ่านเขียนเรียนประวัติศาสตร์ผ่านสื่อร่วมสมัยเราจะเห็นว่าวิชาประวัติศาสตร์นั้นเป็นวิชาที่บางคนอาจจะพูดว่าเป็นวิชาที่น่าเบื่อนะครับเรียนไม่สนุกก็ พยายามที่จะส่งเสริมให้การจัดการเรียนการสอนของวิชาประวัติศาสตร์นั้นมีความสนุกมีความน่าสนใจแล้วก็มีการนำเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรต่างๆเขาเนี่ยเข้ามาเอื้ออำนวยให้การเรียนการสอนของน้องๆเนี่ยได้มีความสนุกแล้วก็แล้วก็เรียนได้อย่าง เต็มที่มากยิ่งขึ้น
เราสามารถพูดได้ไหมคะว่าเอ่อเทคโนโลยีเนี่ยเป็นส่วนเป็นแนวทางหลักเหมือนกันในการเอ่อคิดค้นนโยบายต่างๆสมัยนี้
ก็ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า มีปัจจุบันเนี่ยคุณจิตนาอาจจะเห็นนะครับว่าว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันเข้ามามีบทบาทแล้วก็มีความสำคัญกับในชีวิตประจำวันเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นในมิติในเรื่องของการศึกษาก็ตามเนี่ย ก็ต้องอาศัยในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามา เอื้ออำนวยแล้วก็จัดรูปแบบการเรียนการสอนให้เข้ากับบริบทของเด็กในยุคปัจจุบันให้ได้เพราะฉะนั้นในในในการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการศึกษาในยุคปัจจุบันเนี่ยเรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมเนี่ยจะเป็นกลไกที่สำคัญที่จะทำให้เราสามารถก้าวข้ามนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงต่อไปได้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่กระทรวงนั้นมองเพราะฉะนั้นจะเห็นว่านโยบายหลายๆอย่างนะครับของกระทรวงที่ออกมาเนี่ยเราก็จะส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ที่มากขึ้น
อ่าอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงคะเกี่ยวกับการปฏิรูปการศึกษา คิดว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักประมาณกี่ปีจนกว่าเราจะไปถึงจุดที่สามารถแข่งขันกับเอ่อระดับโลกได้
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะดูว่าเอ๊ะประเทศอื่นเนี่ยเขามีการพัฒนาในเรื่องของคุณภาพการศึกษาไปอย่างมาก ถ้าแข่งขันกับประเทศไทยนะครับแต่ว่าก็ต้องเรียนครับว่าการศึกษาไทยโดยเฉพาะนักเรียนน้องๆนักเรียนไทยเนี่ยคุณสมบัติแล้วก็ทักษะแล้วก็ศักยภาพของความสามารถเนี่ยไม่ได้แพ้ชาติอื่นเลย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือคือมองว่าเป็นสิ่งที่ที่สามารถที่จะเติมแล้วก็เสริมให้น้องๆได้พัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพได้ในแง่ของการปฏิรูปการศึกษาเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่สามารถเห็นผลได้อย่างทันท่วงทีก็ต้องใช้ระยะเวลาเพราะฉะนั้นการที่จะใช้ระยะเวลาสักเท่าไหร่เนี่ย ก็ยังคุ้มค่ากับสิ่งที่ที่ผลลัพธ์ที่จะได้มากลับคืนมาก็คือคุณภาพของน้องๆที่จะมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นหลายๆอย่างเนี่ยเราได้มีการผลักดันแล้วก็มีการการขับเคลื่อนไปนะครับก็คือว่าอันดับแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของของการบูรณาการในการจัดการศึกษา อย่างเช่นอย่างตอนนี้มีในเรื่องของการการจะพัฒนาโรงเรียนสามรูปแบบในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนคุณภาพชุมชน นะครับโรงเรียน standalone นะครับแล้วก็โรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมือง สามรูปแบบนี้จะเป็นรูปแบบที่ทางกระทรวงศึกษาธิการกำลังจะเข้าไปช่วยพัฒนานะครับทั้งมิติทางกายภาพทั้งมิติในเรื่องของคุณภาพการจัดการเรียนการสอนและผลลัพธ์ตรงนี้แหละมันจะทำให้คุณภาพเด็กนะครับคุณภาพการเรียนการสอนของคุณครูนะครับจะมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นก็จะสามารถที่จะตอบโจทย์กับ ในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาต่อไปในอนาคตได้นะครับ
ท้ายที่สุดนี้นะคะ อยากจะให้อาจารย์ช่วยฝากอะไรถึงน้องๆเยาวชนที่อยู่ในการศึกษาณปัจจุบันตอนนี้หน่อยค่ะ
ก็ต้องเรียนนะครับฝากไปถึงน้องๆนะครับเด็กๆเยาวชนนะครับทุกท่านนะครับว่าว่าขณะนี้เรายอมรับนะครับว่าบริบทการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว น้องๆนะครับในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ในฐานะที่จะเป็นพลังที่สำคัญในการขับเคลื่อนประเทศต่อไปข้างหน้าเนี่ยก็คงที่จะต้องเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นพลังที่สำคัญของน้องๆนะครับจะมามีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนและก็สร้างการเปลี่ยนแปลงในมิติของการศึกษาให้ได้สำคัญที่สุดก็คือเรานะครับก็จะต้องเป็นบุคคลที่จะต้องมีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเรียนรู้อย่างตลอดเวลาแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือถึงแม้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมันจะมีความเจริญก้าวหน้าไปอย่างมากแต่สิ่งที่สำคัญที่เราจะลืมไม่ได้เลยก็คือ วัฒนธรรมต่างๆที่ดีงามนะครับขนบธรรมเนียมคุณธรรมจริยธรรมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการปฏิบัติตามหลักการนะครับของศาสนาอิสลามเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ถึงแม้ความเจริญจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงแต่ว่าในแง่ของการประพฤติปฏิบัติตนตามแนวทางของท่านศาสดามูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยน้องๆก็ยังต้องคงเข้มแข็งในเรื่องของการปฏิบัติตรงนี้อย่างเคร่งครัด น้องๆจะได้เติบโตเป็นบุคลากรของประเทศเป็นมนุษย์ที่โตที่สมบูรณ์แล้วก็สามารถแข่งขันได้อย่างมีศักดิ์ศรีแล้วก็มีความมั่นใจต่อไปในอนาคตครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ ก็ได้กำลังใจสำหรับน้องๆเองนะคะ ที่กำลังชมอยู่เยาวชนนะคะ ก็ได้กำลังใจในการเอ่อสู้เรียนต่อไปกันเยอะเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับช่วงรอมฎอนทอล์กนะคะ เราทั้งสองคนต้องลากันไปก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมหวังว่าจะถูกใจและสนุกไปกับสาระดีๆที่รายการรอมฎอนมุบารอกนำมาฝากทุกท่านในคืนนี้นะคะเรายังมีเรื่องราวน่าสนใจอีกมากมายนะคะรอให้ท่านชมติดตามรายการรอมฎอนมุบารอกได้นะคะที่ทางททบ ห้า เอช ดี เวลา สามนาฬิกาจนถึง สามนาฬิกาสามสิบนาทีตลอดเดือนรอมฎอนนี้ค่ะตอนนี้เราอยู่ในช่วง สิบ คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนแล้วนะคะหวังว่าทุกท่านนะคะจะใช้เวลาอันมีค่านี้อย่างเป็นประโยชน์นะคะรีบตักตวงผลบุญและใช้เวลาประกอบอิบาดัตเพื่อหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะสุดท้ายนี้ซีนัทอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วมบริจาคกับทางมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเราจะนำเงินบริจาคของท่านนะคะไปซื้ออัลกุรอานสามภาษามาลายูไทยและอาหรับเพื่อมอบให้กับน้องๆเด็กกำพร้าในโรงเรียนปนที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ราคาเล่มละ หนึ่งพัน บาทโดยท่านสามารถบริจาคได้ทางบัญชีของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้ซีนัทและทีมงานรายการรอมฎอนมุบารอกต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคราวหน้าค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอเชิญชวนพี่น้องผู้ศรัทธาร่วมบริจาคเงินซื้อพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานสามภาษามาลายูไทยอาหรับในเล่มเดียวกันในราคาเล่มละ หนึ่งพัน บาทเพื่อมอบให้นักเรียนกำพร้าโรงเรียนปอเนาะในสามจังหวัดชายแดนใต้ ร่วมบริจาคผ่านบัญชีมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเพื่อทีวีศูนย์กลางเลขที่บัญชี หนึ่ง สอง แปด สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด สอง ห้า หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง แปด